ถูกพ่อทำร้าย นายซึ่งเป็นลูกชายคนโตก็ได้เข้ามาห้าม แต่นายกลับถูกพ่อผลัก ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดอยู่บ่อยครั้ง
เอา
งานหาเงินเองสิฉันต้องเก็บเงินไว้ให้เล่นทั้งสองคน
แม่วันเพ็ญไม่มีเงินให้ก็ร้ายอยู่เสมอ เรียนวิทยาศาสตร์และชอบการประดิษฐ์และทดลอง
เอ๊ะทำไมขวดน้ำเย็นที่เราซื้อมาตอนแรกไม่มีหยดน้ำเกาะแต่ทำไมตอนนี้มันมีหยดน้ำเกาะแล้วเนี่ย หยดน้ำที่เกาะขวดน้ำเย็นมาจากไหนเนี่ย
แกทำอะไรพวกเราเนี่ยเก็บแบบนี้เก็บ
ผมอยากมีแม่ที่เข้าใจผมแบบคนอื่น
ณ โรงเรียน นายขยันอ่านหนังสือ ส่วนออกัสชอบเล่นเกมทุกเวลา ไปที่ครูวิทยาศาสตร์
นายมาหาครูซิ ช่วงนี้มีกิจกรรมวิทยาศาสตร์ ครูจะเลือกเธอไปแข่งขันกิจกรรมวิทยาศาสตร์ ครูเชื่อมั่นในตัวเธอ เพราะเธอตั้งใจเรียน กล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตัวเอง ครูเชื่อมั่นในตัวเธอ
ครับกิจกรรมเลยที่ครูเข้าใจ
ที่เธอไปแข่งขันกิจกรรมวิทยาศาสตร์ 5,000 บาท
และได้รับทุนการศึกษาจำนวนเงิน 5,000 บาท นายกลับบ้าน
แม่ครับผมได้เงินแล้ว แม่ครับผมได้เงินรางวัล 5,000 บาทจากการชนะการแข่งขันการแสดงวิทยาศาสตร์ผมมอบให้แม่ครับ
เก่งมากลูก ดี
แกจากไหนเยอะแยะ
ได้เงินจากการชนะการแข่งขันการแสดงวิทยาศาสตร์ครับพ่อ
ขอโทษนะ เคยด่าแกว่าแต่จะแบ่งพ่อกี่บาทล่ะ
แม่แบ่งเงิน1,000 บาทให้พ่อครับ
เข้าใจลูก
ฮัลโหลครับมี เกิดเหตุฉุกเฉินที่ตึกพุทธาครับ
โอเคครับพยาบาลจะรีบไปแล้วด่วน ยังหายใจปกติครับแต่ต้องนำส่งโรงพยาบาลด่วน เฮ้ยทำไมไม่หายใจเนี่ยคุณสุภาชัยเสียชีวิตเหรอเนี่ยจะรีบไปบอกคุณวันเพ็ญแล้ว เสียใจด้วยนะคะพ่อของคุณเสียชีวิตแล้วเนื่องจากเป็นโรคตับแข็งเพราะดื่มสุราเยอะเกินไป
เออ
ออกัสติดเกมหนัก
พี่ป้อง พี่ป้อง แฮร์รี่แฮร์รี่ แฮร์รี่ โอ้ อะไร หนูตายแล้วอะ
แล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลย เดี๋ยวเตรียมเปิดเพลงให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ที่อยู่หน้าจอ อันนี้ เมาคี ค่ะ เอาเลยค่ะ เด็กยืนแอครอ ค่ะ
ไม่รอด
เมาคีนะครับเมาคีล่า
<laughs>
อย่ามุงอย่ามุงอย่ามุง อย่ามุง แล้วโทรเรียกรถพยาบาล โทรเรียกรถพยาบาล กด 169โทร โทร ไอ้นี่ โทรเลย ฮัลโหลค่ะฮัลโหลค่ะ มีคนเป็นลมค่ะ ที่ไหนคะ เออ ผับม็อกกี้ค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อีหวา อีหวา วีหวาวีหวาวีหวา วีหวาวีหวาวี คุณหมอคะ ค่ารักษาพยาบาลลูกฉันกี่บาทเหรอคะ
ค่ารักษาน้องออกัส20,000ครับคุณแม่
ทำไมมันแพงจังอะคะคุณหมอ
เดี๋ยวหมอท่านเนี้ยคุณหมออีกท่านหนึ่งอธิบายนะคะว่าน้องออกัสเป็นโรคอะไร
ค่ะ
คุณขาดสารอาหารจึงเป็นอีกหลายโรค เช่น โรคเหน็บชา จึงมีอาการชาตามตัว ทรงตัวไม่ได้ น้องมีแผลที่มุมปาก หรือเรียกว่าโรคปากนกกระยอ เพราะน้องขาดวิตามิน B2 น้องไม่กินผักใบเขียว ขาดวิตามินเอ และเล่นเกมทำให้ตาฝ้าฟาง หากน้องเป็นแผล เลือดน้องจะไหลไม่หยุด เพราะขาดวิตามินเคที่อยู่ในผักใบเขียว
คุณหมอขออนุญาตไปก่อนนะคะ
จะเอาเงินที่ไหนไปรักษาน้องล่ะเนี่ย คุณหมอครับ
นะ
นี่เงินค่ารักษาครับ
นายไปเอาเงินมาจากไหนลูก
ผมเก็บเงินระหว่างเรียนคณะแพทย์ครับ
โอ้นาย
ที่ออกัสเป็นหลายโรคเพราะออกัสไม่ยอมกินผักทำให้ขาดสารอาหารที่อยู่ในผัก
สำเร็จการศึกษาคณะแพทยศาสตร์ และได้เป็นคุณหมอนายที่โรงพยาบาลประชาราษฎร์บำเพ็ญ
พ่อครับผมสามารถเป็นหมอตามฝันผมได้แล้วนะครับ หวังว่าคุณพ่อจะภูมิใจครับ
มาบนเวทีตอบได้นะคะ 4 คนพร้อมกับของรางวัลค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอานี้ใช่ไหมครับ
ข้อคิด
ให้กินสารอาหารให้ครบ5 หมู่ครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ข้อคิดของเรื่องนี้คืออะไรคะ
กินสารอาหารให้ครบ5 หมู่ครับ
ถูกต้องค่ะ ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ได้สาระมากมายเลยค่ะ